Gratulerer med dagen วันนี้วันชาตินะจ๊ะ วันชาติของประเทศนอร์เวย์วันที่ 17 พฤษภา ฮะไหนไหนพุงมาแกนมาแกน
Hæ?
มาแกนคุณได้มาแกนพุงอยู่ไหนพุงไม่มีพุงไม่มี Må si gratulerer med dagen.
Gratulerer med dagen.
<laughs> วันนี้วันชาติจะวันชาติของประเทศนอร์เวย์ วันนี้เดี๋ยวไปดูที่เขาเดินขบวนกันนะจ๊ะ และทุกบ้านก็จะเอาธงขึ้น ทุกบ้านเลยจะเอาธงขึ้น วันนี้ Nokeang แต่งหน้าจัดเต็มหน่อยนะ ไม่รู้ขนตาจะหลุดหรือเปล่าโดนลม อากาศเย็นมาก 4 องศา ไม่รู้ขนตาจะหลุดหรือเปล่า <laughs> ขนตาบอกต่อนิ่มมาก นิ่มมากเนี่ย นิ่มมาก นิ่มแล้วแบบดีอ่ะ ใช้ดีอ่ะ ขนตาบอกต่อ ใช้ดีบอกต่อนะจ๊ะ ว่าจะถักเปียแต่ทีนี้ไม่มีเวลาถักเปียให้ตัวเองก็เลยไม่ถัก <laughs> อ้าวยาแก้ไออยู่ในรถนะลูก ยาแก้ไออยู่ในรถนะ
Bestefaren han er ikke du skal gi unger sånn her Cosylan.
Vi får ikke Cosylan, du må få legen.
Nei. Ja, jeg vet, men jeg tror ungene ikke kan ha det.
Gratulerer med dagen!
Gratulerer med dagen.
Gratulerer med dagen.
Snälla, må du
Slutte.
Så.
ไปเอาไอ้ hostesaft i bilen.
Og så satt i bilen.
Ja, jeg tok med.
Tok ikke du det nå?
Nei, kun bare opptatt med å gjøre อันนี้ Som jeg tjener penger.
Ja, mamma.
อันนี้บ้านคุณย่าคุณย่าไหนอะ คุณได้ขาแก
Det blir han noe 5 dager.
Er det bare pølse?
Ja, det er ikke ordentlig
Er det bare pølse?
Ja, det er bare pølse og karbonade i dag.
คุณย่าต้มไส้กรอกให้กิน
Det går enkelt i dag.
ชุดสวยชุดสวย อันนี้ทรงผมนี่คือลูกสะใภ้นะจ๊ะ เป็นช่างลูกสะใภ้ตัดให้นะจ๊ะ
Enkelt.
ทั้งคุณปู่คุณย่านี่
Eller?
Ja.
Kan du ta det her og sette på 4 minutter?
Ikke sant? ฮะ ฮะ Vi er fin. อ้าว คุณย่าก็ไอเหรอ Hoste også, bestemor.
Ja, det var noe skikkelig.
วันนี้คุณย่าไม่อยากทำกับข้าวอะไร
Skikkelig.
ก็เลยได้แค่ไส้กรอกกับ อุ้ย jordbær
Hva er det?
Se om den er varm og sånn. Jeg tror de var for snar å få varm den. Derfor så setter jeg ikke de inn til slutt.
อ๋อ โอ้ว้าวว้าว ว้าว
Kanskje også ha mer kjøtt.
Men det er jordbær.
ว้าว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 รู้ อุ้ย
Nå får du se om den er varm.
ไม่ต้องไปล้อน้องเลย สุกไหมล่ะไอ้มันฟัดดิ
Jo, varm.
Ja, jeg tror det.
Ja, du må komme.
เอาไหมลิปสติก ยืมแม่ไหมลิปสติก
Bare ta den.
Nei, mamma.
Du kjenner jo noe varm.
จะทำหน้าทำตา สวยเลย
Ja, varm.
Man må bare spise det sånn her.
ใช้ ไอ
Jo, varm.
Se.